ไปในเด้อล่ะมันสิถือยาย
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงยิ่ง เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน พวกดิฉันเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านส้มป่อยศรีวิศรมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ผู้อำนวยการชื่อนางสาวรัชนีจันแสน คณะครูผู้ฝึกซ้อม นางสาวภัทรพรศรีพลทอง นางสาวกนิกาศรีสุข และนางสาวนริศราวันตริตรองรำ วันนี้จะมาขับร้องสารภัญญะในบทเทิดทูนพระคุณแม่ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชา คุณพระพุทธผู้ใดตรัส สารู้มา มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชาคุณพระธรรมผู้ใดนำคำสอนมา มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรง พระวินัย คุณพระไตรทั้งสามนี้ คุณพระไตร ทั้งสามนี้พวกข้านี้ ขอบูชา นำมาได้พร้อมแล้ว นำมาได้พร้อมแล้วทั้งดวงแก้ว อัญชลี ขอให้พวกข้านี้ ขอให้พวกข้านี้มีความสุข ทุกเมื่อเธอ ผู้ก่อกำเนิดกาย ยิ่ง ชายได้ลืมตา ให้มาเห็นโลกา คนนั้นนาคือผู้ใด ลืมแต่อยู่ในครรภ์ความผูกพันถักทอยาย แม่ห่วงดังดวงใจ รักษาไว้ดังดวงตา อดเปรี้ยวเผ็ดเข้มหวาน ที่เคยทานเพื่อลูกยา เก้าเดือนที่เธอพา ทรมานแม่ทนยอม ดูแลเลี้ยงด้วยใจ เห็นบ่ตายให้บ่ตอง ถ้านอมคอยห่วงใย จนเติบใหญ่สอนให้ดี นางฟ้าในหัวใจ ลูกทั้งหลายอย่ารอรี ถ้าแม่นแม่บ่มี คุณความดีจะแทนใคร แม่ดังดวงหาไทย เธอทูลไว้น้อมบูชา พระคุณของมารดา ให้ตรึงตราในหัวใจ พระคุณของมารดา ให้ตรึงตราในหัวใจ โรงเรียนบ้านส้มป่อย ศรีวิศรขอกราบลา เสร็จแล้วลาจารย์ ท่านผู้ฟังและกรรมการ ขอให้ทุกทุกท่าน มีควันยืนตลอดไป อายุในร้อยปี มีพาลาอนามัย วันหน้าให้สดใส ศรีวิไล สง่างาม พลาคือกำลัง จะลุกนั่งหรือเดินนอน ร่างกายอย่ามีหย่อน จะเดินจรแข็งแรงเถิด ร่างกายอย่ามีหย่อน จะเดินจรแข็งแรงเถิด